มณีดง สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังที่รักทุกท่าน วันนี้เรามาฟัง มณีดงตอนที่15 บทประพันธ์ของอาจารย์สิงขร วงศ์จิตติมา ก่อนที่จะไปรับฟังขอความกรุณาท่านผู้ฟังที่รักทุกท่าน กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กัญญาด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ สุนัขภักดีต่อเจ้าของหนึ่ง ทาสภักดีต่อนายหนึ่ง ทว่ายังไม่ได้หนึ่งในหมื่นแสนของภักดีอย่างหนึ่ง นั่นคือทาสรัก แม้จะถูกขับไล่ไสส่งอย่างไม่ใยดีเพียงใด ทาสรักผู้ซื่อสัตย์ ก็ไม่เคยที่จะไปจากหรือน้อยเนื้อต่ำใจใดๆ ยังคงจงรักภักดีมิเสื่อมคลาย แถมยังคอยปกปักรักษาอยู่ห่างๆ ทุกย่างก้าวที่หล่อนคนนั้นไปที่ไหนๆ ใบหน้าที่ผุดผ่องแบบหนุ่มเหนือที่แท้จริง แงนหน้ามองจันทรานิ่ง แสงอันนวลจ้าของสสิฉาย อาบไร้ใบหน้าที่คล้ายกับหล่อมาจากพิมพ์ที่ดีที่สุด สวยที่สุด นานสิงคาน ใบหน้าหล่อเหลาหันขวับมาทางเสียงเรียก ผู้จัดการสัจจามีข่าวอะไรจากนกยูงหรือครับ มีสิ ดูนานจะหลงไหลนกยูงมันจริงๆนะ ผมรักและเป็นห่วงครับ เขาเลี่ยงได้นิ่มนวล ผู้จัดการหนุ่มใหญ่หย่อนก้นลงข้างๆชายหนุ่ม เวลานี้นกยูงตกเป็นผู้ต้องหาของพวกเรา ในข้อกล่าวหาที่ว่ายักยอกมหาสมบัติโบราณ ผมทราบแล้ว นานจะเอายังไง ยังไม่รู้ครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนกยูงต้องไม่เป็นอะไร ฉันรับปากเรื่องนั้นได้ แต่นานต้องบอกเบาะแสมาสิ สมบัติเหล่านั้นมันหายไปได้ไง ทั้งๆที่ความฝันชัดเจนทุกอย่าง เว้นสมบัติเท่านั้นที่หายไป พูดแบบนี้เท่ากับว่าผู้จัดการเชื่อว่านกยูงไม่ได้ยักยอกโยกย้ายน่ะสิครับ ฉันเชื่อแต่ต้น ถ้าไม่เชื่อจะแอบมาหานานหรือ นานสิงคานถอนใจยาวเหยียด ผมไม่รู้จริงๆครับ ว่าสมบัตินั่นหายไปได้ไง ผมเองก็แปลกใจเหมือนกัน สัจจาขยับเข้ามาชิด รีเสียงเบาหวิว ถ้านานเพียงแต่บอกเบาะแสเท่านั้น ฉันก็จะพูดกับคุณพจน์ เรื่องปลดปล่อยนกยูงให้เป็นอิสระเช่นเดิม ผมไม่รู้จริงๆเรื่องนั้นผู้จัดการคิดว่าจะรั้งนกยูงอยู่หรือครับ นานสิงคาน สัจจาทอดเสียงเรื่องรั้งนกยูงน่ะเราไม่ได้รั้งด้วยมีดปืนหรือหอกดาบเลนหลาวหรอกเรารั้งด้วยสัญญาต่างหากนานก็รู้นี่ที่พรานจ้อนกับนกยูงนั้นรักษาสัจจะแค่ไหน นานเองก็เถอะเสียชีพดีกว่าเสียสัจจะไม่ใช่เหรอ ชายหนุ่มรูปงามถึงกับสะอึก พวกนั้นรู้ความจริงเรื่องนี้ได้ไงการเป็นพรานป่านั้นหากไม่รักษาสัจจะวันใดละก็ วันนั้นจะตายด้วยสัตว์เขี้ยวเล็บทันที นกยูงตกอยู่ในกำมือของพวกเขาอย่างไม่รู้ตัวเสียแล้ว เราจะช่วยได้ยังไงเนี่ย ถ้าเรารู้เรื่องมหาสมบัตินั่น เราก็คงจะบอกพวกเขาไปเพื่อแลกกับอิสระของนกยูง เวลานี้พ่อเลี้ยงฉัตรพ่อของคุณพจน์กำลังจะรับพานจ้อนไปพักฟื้นที่บ้านในเมืองเชียงใหม่ คาดว่าอีก10 กว่าวันเท่านั้นพรานจ้อนต้องเกือบหาย นานคิดดูสิทางเรามีบุญคุณต่อพรานจ้อนและนกยูงแค่ไหน ผมรู้ แล้วคนอย่างนกยูงจะกล้าหนีพวกเราไปเชียวหรือ ฉันว่าต้องอยู่โดยที่เราไม่ต้องเอาปืนจี้บังคับก็ได้มั้ง ยามนั้นนานสิงคานเหงื่อผุดซึมส่ายหน้าอย่างหมดหนทางที่จะช่วยสาวคนรักที่ตกอยู่ในห้วงแห่งบุญคุณ เอางี้ไหมผู้จัดการ นานมีข้อเสนออะไรว่าออกมาเลยฉันรับฟังทั้งนั้น ผมรู้แหล่งแร่ชนิดหนึ่งคล้ายๆทองคำ ฮะแร่ทองคำ ครับผมเพียงแต่สงสัยเท่านั้นส่วนจะใช่หรือไม่นั้นผมจะพาผู้จัดการไปดูเอาเองมันอยู่ที่ดอยโง้มเขตแม่ตื่น ดียิ่งเลยฉันขอถามหน่อยว่าแร่ที่นานพบเนี่ยลักษณะยังไงบ้าง เป็นก้อนขรุขระเป็นเม็ดก็มีผลึกแบบลูกเต๋ามีสีส้มและสีเหลืองผงสีทองเวลาขัดดูความวาวแบบโลหะทึบแสง แล้วนานบอกใครไหมที่พบแร่ชนิดนี้ ไม่ครับทำไม ผมต้องรีบนำพานจ้อนออกจากป่าเพราะกระดูกหลังเคลื่อนอย่างที่หมอว่าและต้องกลับเข้ามาที่ในป่าอีกเมื่อทราบว่านกยูงรับงานแทนพานจ้อน เลยยังไม่ได้บอกใคร พรานจ้อนล่ะ ผมคิดว่าพรานจ้อนก็คงยังไม่บอกเพราะไม่ชอบให้ใครมาขุดแร่ โดยถือแบบเดียวกับผมว่าสมบัติของป่าย่อมต้องอยู่ป่าต่อไป ไม่ควรแก่การที่จะโยกย้ายไปอยู่ในเมือง ตกลง ถ้านานพาฉันไปพบแร่ที่ว่าทุกอย่างสิ้นสุดกันเลยเรื่องนกยูงเข้าใจไหม ครับ ว่าแต่ผู้จัดการจะทำยังไง ก็ไม่ยาก สั่งให้คนที่บริษัทพาพานจ้อนมาพบในป่า แล้วพานกยูงกลับ ก็แปลว่าเราสิ้นสุดสัญญาต่อกัน บุญคุณทุกอย่างยกเลิกกันไป น่า ฉันจัดการเอง รับรองนกยูงกลับทุ่งจำเริงแน่ๆ แล้วนานกับนกยูงจะได้ครองรักกันอย่างเป็นสุขเสียที ตกลงครับ ผมจะพาผู้จัดการไปที่ดอยโง้ม แต่ต้องไม่ให้นกยูงรู้ตัวนะ หลังอาหารเย็นนกยูงถูกบังคับให้มานั่งประชุมวางแผน ซึ่งหล่อนไม่กล้าขัดขืนเช่นทุกครั้ง ด้วยเหตุผลง่ายๆคือยังหาทางพิสูจน์เรื่องสมบัติไม่ได้นั่นเอง พรานสาวนั่งหน้าเฉย ปืนลูกซองเวอร์เทอร์บีวางพาดตัก ใครยึกยักไม่ได้ง่ายๆเหมือนกัน แต่หล่อนก็ดูเหมือนคล้ายจะสิ้นฤทธิ์หรือยอมจำนนอะไรบางอย่าง นับว่าอีสาวบ้านป่าผิดฟอร์มไปเยอะเลย นกยูง ถ้าฉันจะบังคับให้แกพาออกจากป่า จะยอมไหม คุณพศขา สมบัติอยู่ที่มันนะคะ สุชาดาผงเสียงรัวๆ ตาโตเท่าไข่ห่าน สุ ฟังผมก่อน ว่าไงนกยูง ยังไงได้ทั้งนั้น เอ๊ะ งี้มันมีเจตนาส่อชัดนี่ครับเจ้านาย ฟืดผงขึ้นอีกคน พจนาถยื่นหน้าเข้าไปเกือบชิด แกเป็นอย่างที่ไอ้ฝืดมันว่า ใช่ไหมนกยูง คนอย่างข้าไม่เคยมีลับลมคมในใดๆกับใครทั้งสิ้น บอกเป็นครั้งสุดท้ายว่า ถ้าข้ายักย้ายสมบัตินั่นจริง ป่านนี้ไม่มานั่งตอบคำถามใครๆงี้หรอก ทำไม ทุกคนถามเป็นเสียงเดียว ข้าก็ฆ่าทุกคนทิ้งซะ ไม่มานั่งโง่ให้เป็นขี้ปากแบบนี้หรอก แกกล้า ลองไหมล่ะคุณพศ อีสาวบ้านป่าขยับลูกซองทันที อย่า ร้องห้ามเป็นทิวแถว รวมทั้งพจนาถเองด้วย ซึ่งพ่อเลี้ยงหนุ่มถึงกับหน้าถอดสี เพราะรู้ซึ้งดีถึงฤทธิเดชของอีสาวบ้านป่า เอาละเอาละเป็นอันว่าเราจะไม่บังคับให้นกยูงพาเดินทางกลับง่ายๆ จนกว่านกยูงจะพิสูจน์ตัวเองว่าไม่ได้ยักย้ายมหาสมบัตินั่น สัจจาไกลเกลี่ยเสียงรัว หมอสุธรรมสอดอีก ใช่ นกยูงใจเย็นๆสิจ๊ะ เวลานี้พวกเราไม่อยากจะกลับกันแล้ว ทำไมไม่อยากกลับ พรานสาวถามเสียงกระชาก ตาคมวาววับ ก็อยากจะให้นกยูงพาไปที่ห้วยแม่ขนิน อย่างที่นกยูงพูดกับฉัน แล้วก็กันไว้ไง ห้วยแม่ขนินมีอะไรอะหมอ เห็นนกยูงบอกว่าที่นั่นมีแร่น่ะคุณพศ แร่อะไรพจนาถหันมาถามพรานสาว หลังจากขยับถอยตอนที่หล่อนขยับปืน ไม่รู้ไปถึงจะเห็นเองเสียงสะบัดสิ้นดี แกรู้จากใคร พ่อ เอาไงอาหมออาสัจจา อาว่าเสี่ยงดวงดูนะเพราะไหนๆก็ไหนๆแล้วนี่ อาสัจจาล่ะ ถามฉันเหรอก็ไปสิข่าวกรองของอีนางนี่กับไอ้หนานตรงกันเป๊ะเลยต้องได้เจอแร่สำคัญแน่ ไปสิคุณพศอย่างไอ้หมอมันว่า ตกลงแกพาพวกฉันไปที่ห้วยแม่ขนินหรือดอยโงมถ้าหากบิดพลิ้วแล้วก็ ฉันจะตราหน้าแกว่าคดในข้องอในกระดูกไม่รักษาสัจจะวาจา แล้วอาชีพในทางพรานไพรให้เสื่อมหมด พจนาถหารู้ไม่ว่าสิ่งที่พูดไปนั้นแทงใจดำอีสาวบ้านป่าเข้าจังหนึบ ยิ่งกว่าโซ่ตรวนใดๆทั้งสิ้นที่มาพันธนาการไม่ให้หลุดออกไปไหนๆได้ กระต่ายดงนิ่งเงียบใบหน้าเข้มจัด คุณพศอาหมอแล้วเรื่องสมบัติที่หายไปล่ะจะให้กลายเป็นคลื่นกระทบฝั่งนั้นเหรอคะ ก็จะทำยังไงได้ล่ะจะฆ่าจะแกงมันยังไงมันก็ไม่รับลูกเดียวให้มันไถ่ถอนแบบนี้เถอะนะ สุชาดาเม้มปากจนเป็นเส้นตรงความอยากได้อยากมีท่วมใจ จึงเกิดการเสียดายจนบอกไม่ถูกแต่ก็ทำอะไรไม่ได้อย่างที่หมอสุธรรมพูด8 โมงเช้าพรานสาวเดินนำไปทันทีโดยบ่ายโฉมหน้าขึ้นทางทิศเหนือและหล่อนบอกกับทุกคนว่าต้องเร่งฝีเท้าไม่เช่นนั้นจะไม่ถึงครึ่งทาง ยามนั้นทุกคนในคณะไม่ว่าจะเป็นฝ่ายนายจ้างหรือฝ่ายลูกหาบ ต่างก็อยู่ในสภาพที่กลืนไม่เข้าคายไม่ออกในเรื่องมหาสมบัติ10ต่างช้าง10ต่างม้าที่ทุกคนหวังกัน10,000%จะเป็นเศรษฐีใหม่กลับเจอแต่ฝันกลางวันทั้งที่วิญญาณทหารเฝ้าทรัพย์ ก็บอกจะแล้วว่าจะให้โชคให้ลาภกันทั่วทุกคน แม้อีสาวบ้านป่าจะปฏิเสธเสียงแข็งชนิดมีน้ำหนักน่าเชื่อถือยังไงก็ตาม ทุกคนก็ยังปักใจเชื่อว่าหล่อนอมแน่ๆขณะนั้นเกือบเที่ยงวันขบวนเดินมาถึงลำห้วยแห่งหนึ่งซึ่งมีน้ำใสไหลเย็นลึกเพียงแค่หัวเข่าไปนิดหน่อยเท่านั้น ขบวนจะต้องลุยน้ำข้ามห้วยเพราะไม่มีทางที่จะเว้นได้เลย อ้อย ด้วงกับพันลูกหาบคู่หน้าสุดร้องเสียงหลง และพับฐานลงในน้ำลักษณะชักดิ้นชักงอคล้ายโดนอะไรช็อตในน้ำ โอ้ยช่วยด้วยผีก้นห้วยกระตุกขา คำป่วนกับผายลูกหาบคู่ตามมาดิ้นปัดปัดเมื่อเท้าเหยียบน้ำแล้วชักดิ้นชักงอแบบเดียวกับด้วงและพัน น้ำห้วยดังตูมตามเพราะคนสี่คนลงไปดิ้นอยู่ในนั้น พรานสาวซึ่งเดินนำหน้าไปเกือบกลางน้ำมีอาการไม่ผิดพวกลูกหาบแต่หล่อนแกร่งเกินกว่าที่จะล้มประกอบกับกำลังใจเป็นเลิศ จึงยืนโงนเงนไปมาไม่ยอมล้มลงง่ายๆพวกนั้นอย่าลงมาลูกหาบคนสุดท้ายซึ่งเป็นลูกหาบเดี่ยวสะพายเป้หนักอึ้งเบรกไม่ทันตีนจุ่มน้ำแค่หัวเข่ามีอาการเป็นไปอีกคน อ้อยช่วยด้วยผีก้นห้วยกัดขา เสียงลูกหาบร้องรั่นห้วย ผสานกับเสียงดิ้นในน้ำของลูกหาบทั้งห้า ตูมตามทุกคนมีอาการชักกระตุกยึกยักไม่ผิดถูกทำร้ายจากในน้ำ คุณพจน์อย่าลงมา นกยูงซึ่งยึกยักอยู่กลางน้ำตะโกนบอกเสียงไม่เป็นเสียง พจนาถสุชาดากันสัจจาหมอสุธรรมและเจ้าฝืดหยุดกึกที่ริมตลิ่งห้วยตาเบิกโพง กันอดรนทนรอไม่ไหวโผงไปหมายจะช่วยใครต่อใคร อ้อย มีอันต้องชักดิ้นชักงอเมื่อเท้าจมน้ำแล้วทิ้งร่างลงน้ำห้วยเสียงดังสนั่น กลายเป็นลงไปดิ้นปัดปัดร่วมกับลูกหาบ อย่าลงมา อะไรวะกันพจนาถถามเสียงดังตาเบิกกว้าง ไม่รู้โอ้ย กันเป็นอะไรไปช่วยกันด้วยสุชาดาผวาไปที่ริมน้ำ สุยา พจนาถเข้ามากระชากคู่มั่นสาวให้ถอยห่างจากน้ำหมอสุธรรมได้สติรีบเข้าไปยื่นมือดึงกันเพราะกันลุกขึ้นยืนยึกยึกยักยักอยู่ โอ้ยอะไรกันนี่ ไอ้หมอแกเป็นอะไรสัจจาเข้ามาถามเสียงรัวไม่รู้ บอกพร้อมกับสะบัดมือของกันหลุด เพราะมีอาการกระตุกกึกไปถึงต้นแขนและขาไปหมดทั้งแถบ ในน้ำก็โกลาหลบนบกก็วุ่นวายไม่มีใครช่วยใครได้เสียงดังเอะอะโครมครามที่ห้วยแห่งนั้นอย่างไม่รู้ต้นสายปลายเหตุ อ้อยผีดึงแข่งช่วยด้วยเจ้าฝืดตกลงไปในน้ำไม่รู้ว่าใครถีบมันลงไปมันร้องลั่นห้วยและทำท่ายึกยึกยักยักไปอีกคนยังไม่รู้ต้นสายปลายเหตุ แต่ทุกคนพูดเป็นเสียงเดียวผีดึงแข้งในน้ำ อีสาวบ้านป่ายึกยึกยักยักอยู่กลางน้ำซึ่งเป็นส่วนที่ลึกกว่าคนอื่นคือลึกถึงหน้าขา หล่อนไม่ยอมล้มเช่นคนอื่นๆเพ่งสายตามองลงไปในน้ำเพื่อมองหาผีตนนั้น พลันสายตาอันคมกริบของหล่อนมองเห็นสิ่งหนึ่งเข้าโดยไม่รอช้าแม้แต่วินาทีเดียวเพราะนั่นหมายถึงว่าใครคนใดคนหนึ่งต้องเสียชีวิตแน่ หรืออาจทั้งหมดก็ได้ พรานสาวเหวี่ยงปืนลูกซองขึ้นฝั่งรวดเร็วตกที่ไหนช่างมัน แล้วถอดมีดเดินป่าออกจากฝักพุ่งตัวลงไปในน้ำจ้วงแทงผีก้นห้วยตัวนั้นทันทีทว่า พลาดเพราะในน้ำนั้นเป็นของมัน ถ้าบนบกไม่รอดแค่ดาบแรกอีสาวบ้านป่าไม่ลดละพุ่งตัวตามจ้วงแทงอีก พลาดครั้งที่สองเนื่องจากตัวหล่อนเองแขนขาชาไปหมดแถมยังหมดเรี่ยวแรงและใบหน้าจะมุดน้ำเอาด้วย พรานสาวกัดฟันขยับตามผีก้นห้วยตนนั้นซึ่งมันไปจนมุมที่หลืบหินในน้ำมองเห็นชัดเจนทีเดียวหล่อนไม่ฟังเสียงแรงมีเท่าไหร่จ้วงแทงเข้าใส่ทันที ไม่มีเสียงเพราะอยู่ในน้ำแต่เลือดแดงฉานทันที แทงอีกไม่มีการนับเสียงมีดแหวกน้ำดังเป็นจังหวะจังหวะน่ากลัว เลือดลอยขึ้นเหนือน้ำเป็นฟองผุดพรายแดงฉานหล่อนกระชากสิ่งที่ทุกคนเข้าใจว่าเป็นผีก้นห้วยแล้วเหวี่ยงขึ้นบกทันที ลูกหาบทุกคนรวมทั้งกันและเจ้าฝืดที่ลงไปยึกยึกยักยักอยู่ในน้ำหยุดดิ้นยึกยักทันที เร็วขึ้นจากน้ำเดี๋ยวมันได้กลิ่นจะแห่กันมาอีกคราวนี้จะตายกันหมด พรานสาวสั่งเสียงเฉียบขาดตัวหล่อนเอง รีบขึ้นจากน้ำตัวเปียกปอนฝ่ายนายจ้างที่อยู่บนบก ต่างก็เฮกันมาดูสิ่งที่นกยูงเหวี่ยงขึ้นมาและหลุดปากเป็นเสียงเดียวกัน ปลาไหล ยามนั้นลูกหาบและกันพร้อมด้วยเจ้าฝืดต่างก็ฮือกันมาที่ปลาไหลตัวนั้นเนื้อตัวเปียกปอน นกยูงเอ็งเล่นตลกอะไรวะ ที่นำปลาไหลขึ้นมาทั้งที่เขาจะเป็นจะตายกัน ด้วงว่าใส่หน้า พวกเอ็งโดนอะไรล่ะด้วง อีสาวบ้านป่าย้อนถาม ผีก้นห้วยดึงแข้ง นี่แหละผีก้นห้วย บ้าสิเว้ยเอ็งอย่าแหกตาพวกข้าหน่อยเลยเจ้าฝืดว่าดังๆกันขยับเข้ามาหาพรานสาว นกยูงฉันคล้ายโดนผีดึงจริงๆนะแล้วทำท่าจะล้มลงด้วย เกี่ยวอะไรกับเจ้าตัวนี้ มันคือปลาไหลไฟฟ้า ฮ่าปลาไหลไฟฟ้ากันเสียงดังเป็นไปได้ไงนี่หรือปลาไหลไฟฟ้าไม่น่าเชื่อเลย ทุกคนยิ่งจ้องมองลงไปในสิ่งนั้นมันคือปลาไหลดีๆนี่เอง แต่เป็นปลาไหลขนาดใหญ่ทีเดียวขนาดเท่าแขนยาวเกือบวา ตัวเหลืองคล้ำลื่นไม่ผิดปลาไหลธรรมดา ไม่มีสิ่งใดส่อแสดงว่ามันจะมีไฟฟ้าเช่นที่อีสาวบ้านป่าว่าเลย เอ็งโกหกอีนกยูง ฝืดไม่พอใจเพราะเข้าใจว่าเป็นผีก้นห้วย ก็ตามใจข้าไปละ เดี๋ยว หมอสุธรรมดึงข้อมือไว้ เธอรู้ได้ไงว่าเป็นปลาไหลไฟฟ้า มันดูดเราไงพ่อข้าบอกงั้น พ่อข้าเคยจับมันไปให้พวกฝรั่งดูแล้วหลายตัว ฝรั่งที่ไหน พวกเหมืองแร่ที่ตาก พวกมันว่าไง ก็ปลาไหลไฟฟ้าน่ะสิ พวกฝรั่งเอาไปพิสูจน์ที่เมืองกอกด้วย ยามนั้นฝ่ายนายจ้างถึงบางอ้อ ฝ่ายลูกหาบไม่เชื่อเด็ดขาด คงตัวสั่นงั้นงก หน้าซีดปากสั่นกันอยู่เช่นนั้น ผีชัดๆ ปลาลงปลาไหลที่ไหนกัน ไอ้ด้วงกับไอ้พวกนั้นไม่ต้องพูดมาก ลงไปเก็บหีบห่อขึ้นบกเร็ว ลูกหาบทั้งหมดได้สติ รีบถลาลงไปเก็บหีบห่อที่แบกหามกันมา ซึ่งก็คงเปียกหมด และเมื่อเอาขึ้นบกได้ พรานสาวสั่งการอีก ตั้งเต็นท์เอาของออกผึ่งแดดเร็ว อ้าว ไม่เดินต่อเหรอนกยูง สัจจาถามทันที ไม่ แล้วจะถึงดอยโง้มหรือห้วยแม่ขนินที่ว่าเมื่อไรล่ะ ลงตั้งเต็นท์ผึ่งของแบบนี้ วันนี้ไม่ถึงแน่ แกทวงเวลาพจนาจี้จุด อีสาวบ้านป่าหันมาทันที คุณพศรู้หรือว่าในห้วยนั้นมีปลาไหลไฟฟ้าอีกกี่ตัว อีกอย่างวัสดุอุปกรณ์ในหีบห่อเปียกน้ำแล้ว จะเดินทางได้ไง เพราะอุปกรณ์เป็นสิ่งสำคัญในการเดินทาง หัดใช้สมองคิดซะมั่งสิ แกบังอาจสอนฉันเหรอนกยูง ก็โง่งี้ไม่สอนได้ไงโปรดรับฟังตอนต่อไปในคลิปหน้า ขอความกรุณาท่านผู้ฟังที่รักทุกท่าน กดไลค์ แล้วก็กดแชร์ ส่วนใครที่ยังไม่ได้กดติดตาม ก็อย่าลืมกดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทีมงานของเราด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ